ตามด้วยข่าวที่สองนะคะคุณผู้ชมคะอัปเดตกันต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณโตโน่แล้วก็คุณแพทเพราะว่าเมื่อวานเรามีการอัปเดตในรายการไปแล้วนะคะว่ามีกรณีที่คนหาว่าสองคนนี้
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้กิ๊กกันจริงหรือเปล่าเลิกจิ้นกันแล้วหรือไม่เพราะหนุ่มโตโน่เนี่ยมีภาพไปโอดกอดกับสาวกี้สาวกี้ที่แต่ก่อนชื่อรัฐกรที่เป็นอดีตนางงามก็เป็นดาราด้วยแล้วก็คือโตโน่เหมือนแบบเหมือนเหมือนสนิทกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้อีกฝั่งหนึ่งสาวแพท
เออ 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 ค่ะ อ๋อ ค่ะเออ อืม
ก็มีภาพ
ค่ะ
เหมือนว่าเป็นสาวแพทแต่อันนี้ยังไม่ยืนยันนะว่าสนิทกับคุณเบนซ์เป็นพิเศษ
เออ อ๋อนะคะข่าวนี้
เออซ้อมมอเตอร์ไซ
เอ
ค์
อ นะ เป็น เป็นทางของเขานะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
อืม โพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าโตโน่มีสิทธิ์กินข้าวกับสาวอื่นแพทย้ำสถานะเพื่อนพร้อมยืนเคียงข้างค่ะ
นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าข่าวนี้เนี่ยมีก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีภาพโตโน่นะคะไปทานข้าวกับทานข้าวกับสาวคนหนึ่ง
อืม ใช
นะคะโดย่ค่ะงานนี้นะคะก็เลยต้องถามกับสาวแพทสักหน่อยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเห็นภาพหรือเปล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะโดยสาวแพทค่ะบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยเหมือนน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกันโดยนะคะเธอบอกว่านะคะภาพหลุดของโตโน่เนี่ยที่กำลังกินข้าวกับสาวเบนนะคะนักแสดงใช่สาวเบนเรวิยานันท์
อืม เรวิยานันท์ใช่ สงครามนางงาม
เออสงครามนางงามนะคนนี้
นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไงคนนี้ไง
เน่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 น่ารักนะ
อืมสวยมากสวยมากได้ที่หนึ่งเลยนะ
เออ นะคะ
ในละครนะ
เออในละคร ใช่นะคะสำหรับสาวสวยคนนี้เบนเรวิยานันท์นะคะ แล้วก็สาวแพทนะคะย้ำด้วยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวจริงหรืออะไรเนี่ยแพทก็อยู่ข้างพี่โน่เสมอค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่เรื่องนี้แพทไม่ได้ถามพี่โน่นะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราต้องถามด้วย ถ้าวันนี้เราเป็นแฟนกันค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เนี่ยเราเป็นแค่เพื่อนกัน ทุกคนมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
ใช่แล้ว แต่ก็มีแฟนคลับคู่จิ้นของเราเนี่ยไปโจมตีอีกฝ่ายนึงคือไปว่าสาวเบนเลวิยานันท์นะคะ
นะคะ อื ม
และอยากให้คู่เราเนี่ยพัฒนาไปมากกว่านี้คือเป็นแฟนกันจริงๆว่างั้นเถอะแพทก็บอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่สามารถบังคับจิตใจของเราได้นะคะ
เออ
อย่างที่แพทและพี่โน่เคยบอกเสมอว่าเราอยู่ในฐานะนี้แล้วเราโอเคมากๆค่ะ แต่ถ้าเราจะพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วมันไม่ work มันยิ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมดราม่าสาวแพทใช้คำนี้เลยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่โอเคกับเรื่องที่มีคนไปโจมตีอีกฝ่ายนึงเลยค่ะแพทไม่โอเคมากๆส่วนกรณีที่มีภาพแพทไปซ้อมมอเตอร์ไซค์หนุ่มเบนซ์อ๋อ เรื่องคนนั้นนะคะก็คือเป็นพี่เบนซ์เองค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่สนิทที่สุดของแพทแล้วนะคะ จริงๆเนี่ยเราสนิทกันมาเจ็ดปีแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครมาวินแน่นอนค่ะ
โอ้
ขอให้แพทได้ใช้เวลาศึกษาก่อน สุดท้ายจะเหลือแค่เราคนเดียวเท่านั้น ซึ่งยังไม่ใช่เวลานี้แล้วค่ะ
อืมนะคะพอถามว่าคนนี้เนี่ยสนิทกว่าโตโน่ไหมนะคะสาวแพทบอกว่าสนิทกว่าค่ะ เพราะว่าแพทเนี่ยเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แล้วก็พี่เบนซ์นั้นเนี่ยเป็นคนเป็นนักแข่งด้วย เราก็เลยจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเท่านั้นเอง และที่เห็นว่าเขาไปถ่ายรูปให้เราในงานอีเวนต์ก็คือวันนั้นเนี่ยบังเอิญบังเอิญแพทไม่มีคนไปด้วย และเขาก็ว่างพอดีก็เลยขับรถไปให้นะคะ แล้วก็ถามว่ากลัวพี่โตโน่น้อยใจไหมนะคะสาวแพทบอกว่าไม่เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็พูดเหมือนกันเสมอว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่วันนี้จุดยืนของเราทั้งสองคนก็คือการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัวพี่โน่เองก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไร แพทเองก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะ คุณผู้ชมคะ มีรายการดังรายการหนึ่งกับ Tonight the Night นะคะ
อื ม
ซึ่งนันเน็กเนี่ยเป็นพิธีกร
ค่ะ เออ
นันเน็กเนี่ยมีโอกาสได้เชิญสาวแพทณปภาไปเป็นแขกรับเชิญด้วย แล้วมาเป็นรายการสด ทีนี้ก็มีการเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
ค่ะ
ด้วยการโทรศัพท์โฟนอินสายตรงสดๆ ของหนุ่มโตโน่เข้ามาในรายการเลย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่มีคนเนี่ยมีตั้งคำถามขึ้นมาแล้วให้เราตอบเดี๋ยวนั้น
ค่ะ
แต่ตรงกับสายโฟนอินก็เลยนึกว่าเขาอาม แต่พอได้ยินเสียงเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นพี่โน่นี่นาคือประมาณว่าแอบมาเซอร์ไพรส์กันในรายการนะคะ
อืม ว้าย
แล้วสาวแพทก็โอเค happy กันไป ทีนี้มีภาพหนึ่งที่บอกว่าโอบกอดกันด้วยในงานอีเวนท์ที่กำลังจะถ่ายภาพกันนะข่าวก็บอกแพทใกล้ๆโน่หน่อย
เออ
โน่ก็เลยเอามือเนี่ยไปโอบกอดสาวแพทเรื่องนี้เป็นอย่างไร แพทก็บอกว่าไม่ได้โอบกอดกันนะคะ เหมือนอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ เขาให้เราขยับเข้ามาหน่อย ไม่ได้เป็นการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไร ตอนที่เราทำงานด้วยมีกันเยอะเยอะกว่านี้อีกค่ะ อันนี้ถือว่าเบามากๆนะคะส่วนแฟนคลับเนี่ยหลังๆก็เฮมากๆเลยเพราะเริ่มมีรูปืคู่เยอะมากขึ้นแพทก็บอกว่าแฟนคลับรอรูปคู่มานานค่ะ
อ ม ค่ะ
พอมีก็เหมือนว่างานฟินก็จบ พอจบเสร็จปุ๊บก็แยกแยกย้ายไม่ได้มีอะไรเป็นแบบพิเศษ
เออ พิเศษใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เรื่องหนุ่มโตโน่กับสาวๆที่สนิทสนมก็เป็นพิเศษทั้งสาวในสาวนอกวงการก็ไม่มีอะไรพี่โน่จะไปกินข้าวกับใครก็ได้แพทไม่ว่าค่ะเพราะส่วนตัวแพทเองก็สนิทกับใครก็ได้
ค่ะ เออ เอ อ
ตอนนี้ไม่ใช่แฟนนะคะ เป็นเพื่อนกันแล้วก็เป็นคนที่แบบดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ก็มีความสุข
ค่ะ
happy อยู่แล้วเพราะไม่รู้อนาคตพัฒนาไปมันจะ
เออ
happy หรือเปล่า
อืม นะ ก็ต้องรอติดตามด้วยนะคะว่าคู่นี้จะพัฒนากันหรือเปล่านะคะ
อืม
เพราะว่าทั้งคู่ก็บอกว่ายังไม่พร้อมเริ่มอะไรใหม่เอ๊ะแต่แปลกว่าสาว
ใช่แล้ว
เขาบอกว่าสาวแพทเนี่ยสนิทกับหนุ่มเบนซ์นี่คือเจ็ดปีเลยนะ
ใช่เขาบอกจริงๆเอ่อสาวสาวแพทเคยให้สัมภาษณ์อีกครั้งก่อนหน้านี้เขาบอกว่ารู้จักกันมานานเจ็ดปีแต่ต่างคนต่างแยกย้ายไป
ค่ะ เออ อืม
แล้วก็คือกลับมาสนิทกันอีกหนึ่งรอบเพราะว่าแพทก็ได้แบบขอคำปรึกษาเขาเรื่องรถมอเตอร์ไซค์เพราะแพทก็ชือบสายนี้อยู่แล้วอะค่ะพีๆอย่า
ค่ะ อ๋อ อ ม ชอบ เอ่ อ นางชอบสายนี้นะ
อย่าเรียกว่าแวนอย่าเรียกว่าสกอยให้เรียกว่าสาย
เออ
racing นางบอก
เออเดี๋ยว เออ ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยคือแบบว่าเขาชอบมอเตอร์ไซค์กันเยอะมากเลยนะคะพี่เปิ้ล
ให้เรียกสาย racing ใช่
รู้สึก รู้สึกว่าไม่ว่าหนุ่มๆหรือว่าสาวๆเนี่ยจะชอบไปซื้อมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ
เนาะ
ขับกันเกลื่อนเลยเกลื่อนเมืองขับเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ
ใช่แต่ก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยแล้วกันนะคะสวมเสื้อผ้าที่แบบเป็นชุดหนังดีๆเนาะแล้วก็สวมหมวกกันน็อกด้วยทุกครั้งแล้วก็อย่าขับเร็วมากจนเกินไปดีกว่าอันตราย
ค่ะ ค่ะ อืม
จริงๆเนี่ยเราสนิทกันมาเจ็ดปีแล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครมาวินแน่นอนค่ะ
โอ้
ขอให้แพทได้ใช้เวลาศึกษาก่อน สุดท้ายจะเหลือแค่เราคนเดียวเท่านั้น ซึ่งยังไม่ใช่เวลานี้แล้วค่ะ
อืม นะคะ พอถามว่าคนนี้เนี่ยสนิทกว่าโตโน่ไหมนะคะ สาวแพทบอกว่าสนิทกว่าค่ะ เพราะว่าแพทเนี่ยเป็นคนที่ชอบมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว แล้วก็พี่เบนซ์นั้นเนี่ยเป็นคน อ่า เป็นนักแข่งด้วย เราก็เลยจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเท่านั้นเอง และที่เห็นว่าเขาไปถ่ายรูปให้เราในงานอีเวนต์ ก็คือวันนั้นเนี่ยบังเอิญบังเอิญแพทไม่มีคนไปด้วย และเขาก็ว่างพอดีก็เลยขับรถไปให้นะคะ แล้วก็ถามว่ากลัวพี่โตโน่น้อยใจไหมนะคะสาวแพทบอกว่าไม่เลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยก็พูดเหมือนกันเสมอว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่วันนี้จุดยืนของเราทั้งสองคนก็คือการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ตัวพี่โน่เองก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไร แพทเองก็ยังไม่พร้อมเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะ คุณผู้ชมคะ มีรายการดังรายการหนึ่งกับ Tonight the Night นะคะ
อื ม
ซึ่งนันเน็กนี่เป็นพิธีกร
ค่ะ เออ
นันเน็กเนี่ยมีโอกาสได้เชิญสาวแพทณปภาไปเป็นแขกรับเชิญด้วย แล้วมาเป็นรายการสด ทีนี้ก็มีการเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม
ค่ะ
ด้วยการโทรศัพท์โฟนอินสายตรงสดๆ ของหนุ่มโตโน่เข้ามาในรายการเลย แล้วก็มันเป็นเรื่องที่มีคนเนี่ยมีตั้งคำถามขึ้นมาแล้วให้เราตอบเดี๋ยวนั้น
ค่ะ
แต่ตรงกับสายโฟนอินก็เลยนึกว่าเขาอาม แต่พอได้ยินเสียงเนี่ยเขาบอกว่าก็เป็นพี่โน่นี่นา
อืม ว้าย
คือประมาณว่าแอบมาเซอร์ไพรส์กันในรายการนะคะ แล้วสาวแพทก็โอเค happy กันไป ทีนี้มีภาพหนึ่งที่บอกว่าโอบกอดกันด้วยในงานอีเวนท์ที่กำลังจะถ่ายภาพกันนะข่าวก็บอกแพทใกล้ๆโน่หน่อย
เออ
โน่ก็เลยเอามือเนี่ยไปโอบกอดสาวแพทเรื่องนี้เป็นอย่างไร แพทก็บอกว่าไม่ได้โอบกอดกันนะคะ เหมือนอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ เขาให้เราขยับเข้ามาหน่อย ไม่ได้เป็นการกอดรัดฟัดเหวี่ยงอะไร ตอนที่เราทำงานด้วยมีตามด้วยข่าวที่สองนะคะคุณผู้ชมคะอัปเดตกันต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับเรื่องราวของคุณโตโน่แล้วก็คุณแพทเพราะว่าเมื่อวานเรามีการอัปเดตในรายการไปแล้วนะคะว่ามีกรณีที่คนหาว่าสองคนนี้
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้กิ๊กกันจริงหรือเปล่า เลิกจิ้นกันแล้วหรือไม่
เออ
เพราะหนุ่มโตโน่เนี่ยมีภาพไปโอบกอดกับสาวกี้
เออ เออ
สาวกี้ที่แต่ก่อนชื่อรัฐกรที่เป็นอดีตนางงามก็เป็นดาราด้วย
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็คือโตโน่เหมือนแบบเหมือนเหมือนสนิทกันน่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทีนี้อีกฝั่งหนึ่งสาวแพท
ค่ะเออ อืม
ก็มีภาพ
ค่ะ
เหมือนว่าเป็นสาวแพทแต่อันนี้ยังไม่ยืนยันนะว่าสนิทกับคุณเบนซ์เป็นพิเศษ
เออ อ๋อนะคะข่าวนี้
เออซ้อมมอเตอร์ไซ
เอ
ค์
อ นะ เป็น เป็นทางของเขานะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตข่าวนี้กันค่ะ
อืม โพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าโตโน่มีสิทธิ์กินข้าวกับสาวอื่น แพทย้ำสถานะเพื่อน พร้อมยืนเคียง
ต่อกัน แต่เรื่องนี้แพทไม่ได้ถามพี่โน่นะคะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เราต้องถามด้วย ถ้าวันนี้เราเป็นแฟนกันค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้เนี่ยเราเป็นแค่เพื่อนกัน ทุกคนมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้
ใช่แล้ว แต่ก็มีแฟนคลับคู่จิ้นของเราเนี่ยไปโจมตีอีกฝ่ายนึงคือไปว่าสาวเบนเลวิยานันท์นะคะ
นะคะ อืม
และอยากให้คู่เราเนี่ยพัฒนาไปมากกว่านี้คือเป็นแฟนกันจริงๆว่างั้นเถอะแพทก็บอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่ไม่สามารถบังคับจิตใจของเราได้นะคะ
เออ
อย่างที่แพทและพี่โน่เคยบอกเสมอว่าเราอยู่ในฐานะนี้แล้วเราโอเคมากๆค่ะ แต่ถ้าเราจะพัฒนาไปมากกว่านี้แล้วมันไม่ work มันยิ่งกลายเป็นโศกนาฏกรรมดราม่าสาวแพทใช้คำนี้เลยนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่โอเคกับเรื่องที่มีคนไปโจมตีอีกฝ่ายนึงเลยค่ะ แพทไม่โอเคมากๆส่วนกรณีที่มีภาพแพทไปซ้อมมอเตอร์ไซค์หนุ่มเบนซ์ อ๋อ เรื่องคนนั้นนะคะ ก็คือเป็นพี่เบนซ์เองค่ะ ตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่สนิทที่สุดของแพทแล้วนะคะจึงข้างค่ะ
นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าข่าวดีเนี่ยมีก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีภาพโตโน่นะคะไปทานข้าวกับทานข้าวกับสาวคนหนึ่ง
อืม ใช
นะคะโดย่ค่ะงานนี้นะคะก็เลยต้องถามกับสาวแพทสักหน่อยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเห็นภาพหรือเปล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะโดยสาวแพทก็บอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยเหมือนน่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน
อืม
โดยนะคะเธอบอกว่านะคะภาพหลุดของโตโน่เนี่ยที่กำลังกินข้าวกับสาวเบนนะคะนักแสดงใช่สาวเบนเรวิยานันท์
เรวิยานันท์ใช่ สงครามนางงาม
เออส่งคำนางงามนะคนนี้
นี่ไงคนนี้ไงคนนี้ไงคนนี้ไง
เน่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 น่ารักนะ
อืมสวยมากสวยมากได้ที่หนึ่งเลยนะ
เออนะคะ
ในละครนะ
เออในละคร ใช่นะคะสำหรับสาวสวยคนนี้เบนเรวิยานันท์นะคะ แล้วก็สาวแพทนะคะย้ำด้วยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวจริงหรืออะไรเนี่ยแพทก็อยู่ข้างพี่โน่เสมอค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีต่อ